กราบสวัสดีชาว fcmobile ทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมจะมาเปิดแพ็คนะฉลอง ห้าร้อย subscribe นะ ตามที่เราได้สัญญากันไว้ มูลค่ารวมๆกัน เก้าพัน FC นะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน ผมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ
แปดพัน point การันตีนะ นี่นะ งั้นเปิดแพ็คโคปานะ แพ็คที่หนึ่งนะ กี่แสงดี แพ็คที่หนึ่ง งั้นผมใช้เพชรจัดก่อนนะ เอาอันนี้สิบนะ สองแสง ตามสูตรนะ รอบนี้สองแสงตามสูตร แปดพันเพชร หนึ่งแสง แสงที่สอง แล้วเราปาดขวาเพื่อหวังผล ขอมาร์คเคได้ไหมอันเนี้ย เฮ้ย โอ้โห ข้างในมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ เราเปิดจนการันตีนะ เดี๋ยวเราไปเปิด สามพัน เพชรของน้องต้นกล้านะ ทีละสองไหม รอบที่แล้วทีละสอง ก็ตามนั้นนะ ตามสภาพเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวจัดไปให้นะ ทีละสอง สามแสงนะ เราไปซ้ำนะ ไม่ซ้ำแล้ว สามแสงเลย สองแพ็คนะรอบนี้ สามแสง หนึ่งแสง แสงที่สอง ขอวอล์กนะ กูขอร้อง สาม แล้ว ไป นะ รับผิดชอบกันเลยนะ โอ้โห มาเคกูไม่ได้นะ เป็นไง สองใบ สองใบ สองรอบแล้วนะ <laughs> สองคนเนี้ย สองรอบแล้ว สี่แสงมั่งนะ หนึ่งแสง
Ten seconds later.
สามแสง สี่ แล้ว ไป โอ้โห หน้าน้องรูเบนเนี่ยเด้งขึ้นมาเลยนะ ได้คาวิช่ามานะ อย่างน้อยได้ เจ็ด เอ็ม นะแพ็คนี้ มาร์คเคมึงไม่โผล่ออกมาเลยเหรอ ต่อนะ เราจัดไปสี่นะ รอบนี้ห้าแสงนะ ลองไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ หนึ่งแสง
One minute, thirty-seven seconds later.
แสงที่ห้านะ แสงสุดท้ายแล้ว ไป อือหือ เหรียญอีกแล้ว โอ้โห ชีวิตหนอชีวิต ต่อนะ เปิดไม่ได้เหี้ยอะไรเลย เจ็ดแสงนะ จัดไป พี่ชาย หนึ่งแสง
Six months later.
ฝอยเพิ่นอีกลืมนับนะ อีกแสงหนึ่งไป นั่นจะแสงที่เจ็ดแหละ ไป โอ้ย โอ้ย มาร์คเค ไปซ่อนไว้ที่ไหน เหรียญอย่างเดียวเลยนะ ห้าแสงดู อ่ะ ห้าแสง หนึ่งแสง สี่ แสงสุดท้าย ห้า แล้ว ไป ขอวอล์กได้ไหม มาร์คเคก็ได้ กว่าจะมาให้นะ หันหลังนะ แต่หันหลังเนี่ย ครั้งนี้ผมเปิดในโทรศัพท์ไง มันจะจิ้มโดนไหม จัดไปนะหันหลัง เกลือยิบหายเลย หันหลังนะ ไม่รู้นะว่าจะกดโดนไหม น้องปอ น้องปอของเรานะ หน้าจออยู่ตรงไหน ไป บอกผมทีว่าได้อะไร วอล์กใช่ไหม หันกลับไปดูให้ชื่นใจ กูเปิดมากี่แพ็คนะมึงได้มาเชอยู่สองตัว ให้สุนัขกด มานะปอ วอล์กมาต่ำๆก็เก้าเจ็ด อ่ะ น้องปอ ช่วยกดหน่อยนะ ทำมากินหน่อย ไป โอ้ย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไปเถอะ ไปนอนเถอะลูก โอ้โห กูไม่รู้จะพูดคำไหนนะ อ่ะ งั้นเราจัดแพ็คสุดท้ายก่อนนะอันนี้ กูจะลบเกมทิ้งนะ อี เอ ตามสูตรแล้วกันสองแสง แล้ว ไป โอ้โห ใครที่กำลังจะเปิดแพ็คนี้นะ อย่าเชียว โอ้โห ดูมัน สิบแพ็คไม่วอล์กนะ รอบที่แล้วก็เป็นเหมือนกัน เดี๋ยวไปคั้นดวงก่อนนะ นี่อันนี้สามพันเพชรยังพออยู่นะ อะไรไปเรียบร้อยแล้ว รอบนี้กี่แสง หันหลังอีกแล้ว อ่ะ จัดไป แล้วเรา เนี่ยแพ็คอยู่นี่ แล้วเราไปเลย วอล์กมาเป็นใคร เป็นใครก่อน ขอแบบชื่นใจได้ไหม แบบหงายหลังเนี่ย โอ้ย เดแคลไลท์เก้าเจ็ดว่ะ ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะ เดแคลไลท์เนี่ย ยังมีอีกแพ็คหนึ่งนะ นี่ ห้าร้อย เอฟ ซี ไปก่อนเลยอะไรเนี่ย โอ้ย อองลีมาแน่ สาธุนะ สาธุ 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 อองรี อองรี เก้าเก้า บาสเทนก็ได้ สักตัวหนึ่ง ไป วอล์กมาแล้ว ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ แอล บี ใคร อาเก้ โอ้โห แม่งเป็นอาเก้ เก้าเจ็ดว่ะ โอ้ย พี่ฟุกพี่เฮ้ยทุกแพ็คเลยนะ สามแสงอะรอบนี้ หนึ่งแสง สองแสง แสงที่ สามแล้วเรา ไป ไอคอน โอ้โห เจ็บจี๊ด โอ้ เหี้ย จุกเลยตัวเนี้ย หกสิบ เอ็ม มูลค่า แปดพัน เอฟ ซี กูได้ หกสิบ เอ็ม ร้อนนะ ร้อนนะ อันเนี้ย นี่ดู หนึ่งตัวนะ สี่ เอ็ม ห้า เอ็ม เนี่ย นี่อีก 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 สิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อย เอ็ม นะ จิตใจมึงทำด้วยอะไรวะ
คลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ทำกันได้ลงคอนะ อี เอ อุตส่าห์ครบ ห้าร้อย sub นะ จะจัดฉลองซะหน่อย เหมือนแม่งจัดงานให้กูเลย อุ้ย แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของผมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ